เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆหลังจากที่ตัวเกม Lineage ทู เอ็ม เปิดให้บริการมาก็ใกล้เวลาครบ หนึ่ง สัปดาห์แล้วใช่ไหมครับผมสำหรับการเปิดให้บริการผมเชื่อว่าหลายๆคนนะครับตอนนี้ก็เลเวลเกิน สี่สิบห้า ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว หรือว่าบางคนเนี่ยกำลังจะถึงเลเวล สี่สิบห้า แต่ยังไม่รู้ว่าสกิลสีแดงที่ตัวเกมแจกฟรีเนี่ยเราจะเลือกสกิลอะไร ซึ่งในวันนี้ครับผมจะมาแนะนำสกิลของทุกอาชีพเลยดีกว่านะครับผมว่าเอ้ยพี่เมื่อเราถึงเลเวล สี่สิบห้า เนี่ยอาชีพอะไรที่มันเด่นเก่งโกงหลังจากที่ผมลองเล่นมาแล้วรู้สึกว่าเอ้ยอาชีพเนี้ยเหมาะกับเพื่อนๆมากๆ แล้วก็เหมาะแต่ละสายเป็นยังไง ถ้าพร้อมกันแล้วกลับรับชมคลิป ฝากเพื่อนๆกดไลค์คลิปนี้คนละหนึ่งไลค์แล้วถ้าเพื่อนๆชื่นชอบ ผมฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะครับ และสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่กำลังมองหาร้านเติมเกมราคาถูกที่สะดวกและประหยัดกว่าการเติมเองต้องร้านนี้เลย Over Top Up มีบริการดีๆเยอะแยะมากมายสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจ ลิงก์ร้านอยู่ใต้คลิปนี้คือขอฝากกันไว้ด้วยอยากเติมเกมต้องร้าน Over Top Up โอเคครับเพื่อนๆก่อนที่เราจะมาพูดถึงสกิลสีแดงที่ตัวเกมแจกฟรีว่าอาชีพของเราเนี่ยควรเลือกอะไร ซึ่งใน part นี้ครับผมจะแนะนำของทุกอาชีพภายในเกม Lineage ทู เอ็ม เลยนะครับ แต่ก่อนที่เราจะแนะนำครับเราต้องพาทุกคนนะครับไปดูของรางวัลที่เราจะได้รับกันก่อนนะครับว่าได้จากอะไรนะฮะอันดับแรกครับกดไปที่ซีซั่นครับกดไปที่วีรบุรุษคนแรกเนาะกดไปที่ตรงนี้นะครับเลื่อนลงมาข้างล่างครับมันจะเป็นของรางวัลที่จะแจกให้ผู้เล่นทุกคนครับเมื่อเก็บเลเวลถึงเลเวลสี่สิบห้า ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ใหม่ที่ผมเก็บขึ้นมาใหม่นะครับผม ซึ่งในกล่องเนี่ยครับเขาจะมีกล่องเลือกสกิลอยู่ทั้งหมด หก อาชีพนะครับ มีตั้งแต่ดาบจนถึงไม้เท้าที่เป็นจอมเวทเนาะ ในแต่ละกล่องครับเขาจะประกอบไปด้วยสกิลแดงเนี่ยอยู่ทั้งหมด สี่ สกิล ซึ่งสกิลที่ผมจะมาแนะนำใน part นี้ครับ มันจะเป็นสกิลที่เหมาะสำหรับการใช้งานในช่วงต้น สามารถใช้ในการฟาร์มได้ง่ายนะครับ เอาไปเล่น พี วี พี ได้นะครับ หรือว่าจะเอาไว้ใช้ในสถานการณ์อื่นก็ได้เช่นเดียวกันครับ และในส่วนของสกิลอื่นๆถามว่าดีไหมมันดีนะฮะ ซึ่งบางสกิลเนี่ยเราสามารถ drop ได้ แล้วก็สามารถไปหาซื้อในอนาคตได้นะครับ แต่ส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่าเลือกสกิลพวกนี้มันจะทำให้คุณเล่นได้ง่ายในช่วงต้นนะครับ เมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าของรางวัลสกิลสีแดงเนี่ยได้จากการเก็บเลเวลแล้วใช่ไหมครับ ก่อนที่เราจะพูดถึงสกิลครับ เรามาอธิบายคุณสมบัติสกิลแบบคร่าวๆกันหน่อยแล้วกันครับ สกิลภายในเกม Lineage ทู เอ็ม นะครับ มันจะเป็นสกิลที่มีสกิล Active แล้วก็สกิล Passive สกิลมันจะแบ่งสีตั้งแต่สีเขียว สีฟ้า จนถึงกระทั่งสีแดงแล้วก็จบท้ายด้วยสกิลสีม่วงที่เป็นระดับสูงสุดของตัวเกม การที่เราจะเลือกสกิลสีแดงครับ มันจะต้องมีในส่วนของสกิลสีฟ้ามาเป็นเงื่อนไข ซึ่งแต่ละอาชีพเนี่ยผมจะเจาะลึกให้บางอาชีพที่ผมรู้แล้วก็เล่นมาก่อนนะทำให้เรารู้ว่าเอ้ยเนี่ยการที่คุณจะสามารถปล่อยสกิลแรงๆได้เนี่ยคุณจะต้องมีสกิลสีฟ้าเนี่ยมาเป็น combo ขอเริ่มในส่วนของสายแรกกันก่อนนะครับ อันนี้บอกเลยครับว่าผมเล่นมันหนักพอสมควรสำหรับ ไอ ดี แรกนะครับ นั่นก็คือดาบคู่ ดาบคู่นะครับในส่วนของสกิลสีเขียวครับผมแนะนำว่าทุกคนซื้อได้เลยนะครับและอาชีพดาบคู่เนี่ยมันจะเป็นอาชีพในการฟาร์มเป็นอันดับ สอง รองจากพระในช่วงแรก แต่ดาบคู่เนี่ยมันจะเก่งก็ต่อเมื่อคุณมีสกิลสีฟ้าและก็สีแดงกันก่อน ซึ่งสกิลสีฟ้านะครับที่ควรมีครับก็คือในส่วนของ Sonic Range สกิลเนี้ครับมันจะเป็นโจมตีศัตรูในระยะไกลนะครับแล้วก็มีความสามารถในการดูดเลือดถ้าเราอยากจะฟาร์มได้นานครับก็จะเป็นในส่วนของ Vincious Stance นะครับที่เมื่อเราโจมตีติด Critical ครับมันจะมีความสามารถในการฟื้นคืนค่า เอส พี หรือว่าค่าเลือดของเรา การที่เราได้สกิลสองอย่างนี้มาครับหรือว่าเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะ แต่ผมจะแนะนำในส่วนของ Sonic Range ถ้าคุณใกล้ที่จะขึ้นเลเวลสี่สิบห้า แล้วนะครับ เพราะว่าอะไรครับ ในส่วนของสกิลเลเวลสี่สิบห้า ที่ตัวเกมแจกครับ ผมจะแนะนำในส่วนของ Triple Slash ซึ่งไอ้สกิลเนี้ยครับมันจะเป็นสกิลที่จะ combo กับ Sonic นะครับผมที่เป็น Sonic Slash นะครับผมทำให้โอกาสติด Triple Slash เนี่ยมากยิ่งขึ้น โดยที่จะทำการโจมตีเป้าหมายมากกว่า สอง ตัวนะครับหรือว่าสูงสุดไม่เกิน สาม ตัว และเป็นการโจมตีแบบวงกว้างนั่นเองทำให้เวลาในการฟาร์มในช่วงต้นนะครับหรือว่าช่วงกลางเกมแล้วสกิลพวกนี้มันจะเป็นสกิลในการ combo กันได้ดีมากๆครับเพราะว่าสกิลสีแดงเนี่ยส่วนใหญ่มันจะเป็นสกิล passive นะครับ active จะค่อนข้างน้อยซึ่ง active บางอันเนี่ยเราสามารถหาซื้อได้ แต่ผมรู้สึกว่า Triple Slash นะครับจัดว่าเป็นสกิลที่เหมาะสำหรับดาบคู่เนี่ยมากที่สุดนั่นเอง สายอาชีพต่อมาครับสายที่สองนะครับนั่นคือพระนะครับหรือว่านักฟาร์มโนหนึ่งไม่ต้องห่วงนะครับว่าจะเก่งแค่ช่วงต้นเกม บอกเลยครับว่าพระเนี่ยเก่งยัง late game จนกระทั่ง end game เลยก็ว่าได้ แต่การที่คุณจะเลือกสกิลสีแดงของพระให้คุ้มนะครับคุณจะต้องมีในส่วนของสกิลสีฟ้าก่อนสำหรับสกิลสีฟ้าของพระนะครับผมจะแนะนำเป็นในส่วนของ Aura Flash Aura Flash นะครับมันจะเป็นการโจมตีใส่เป้าหมายนะครับเดี่ยวนะฮะ โดยที่จะทำให้เป้าหมายเนี่ยโดน damage ได้แรงขึ้น แต่จะทำให้ Aura Flash เนี่ยแรงยังไงครับ คุณจะต้องมีในส่วนของ Divine Spark Divine Spark ครับ มันจะทำให้ Aura Flash ของเราเนี่ยโจมตีได้มากกว่าหนึ่งเป้าหมายไว้ทุกคน โดยปกติแล้วถ้าเป็นสีฟ้าเนี่ย Aura Flash เราจะโจมตีเป้าหมายเดียว แต่ถ้าคุณมี Divine Spark นะครับ คุณจะสามารถโจมตี สาม เป้าหมายนะครับ คือสูงสุดของตัวเกม แต่จะเป็นการยกเว้นพันธมิตรนั่นเองนะครับผม ก็จะเป็นการสร้าง damage ใส่ศัตรู แต่การที่คุณจะใช้สองสกิลเนี่ยมันก็จะเป็นการ combo กันแล้วใช่ไหมครับ แต่ถ้าคุณมีในส่วนของ Spirit Guard นะครับที่เป็น passive เราสามารถหาซื้อได้นะครับ ก็คือเมื่อเลือดเราต่ำลงเมื่อไหร่ครับ การได้รับ damage ของเรานะครับหรือว่าต้านทานสกิลของเราเนี่ยจะเพิ่มขึ้นเอาง่ายครับยิ่งเลือดต่ำกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะตัวเราจะถึกนั่นเอง มันเป็นสกิลที่เหมาะสำหรับการ combo มากๆ แต่ถามว่าสกิลอื่นดีไหมครับ มันก็ดีนะ แล้วก็สกิลสีฟ้าของพระเนี่ยมีหลายสกิลที่สามารถนำมา combo กันได้ เดี๋ยวไว้ใน part ต่อไปครับ แต่ละอาชีพผมจะมาแนะนำสกิลในการ combo นะสำหรับอาชีพต่อมาครับผมนั่นคือในส่วนของนักธนูนะครับสำหรับสกิลนักธนูครับสกิลที่ควรเลือกมานะครับสีแดงก็คือ Death Drinker นะครับสกิลเนี้ยครับมันจะเป็นสกิลที่โจมตีเป้าหมายเดี่ยวได้แรงมากๆครับมันจะทำให้เป้าหมายครับติดใบ้นะครับบวกสถานะผิดปกตินะครับแล้วก็เพิ่ม damage ความแรงของสกิลแรงขึ้นนะครับผมโดยที่สกิลเนี้ยมันจะต้องเป็นสกิลที่สามารถ combo กับสกิลอื่นๆที่เป็นสีฟ้าได้นะครับซึ่งผมบอกเลยครับว่าสกิลเนี้ยโคตรดีนะครับสำหรับใครที่เล่นสายธนูนะเพราะว่ามันจะเป็น passive ที่การันตีตัวละครนั้นเกือบตายได้เลยนะฮะถือว่าเป็นสกิลแรงแล้วก็ฟาร์มได้แบบง่ายมากๆเลยนะฮะสำหรับสายอาชีพต่อมาครับผมนั่นคือ ดาบใหญ่นะครับหรือว่าดาบโล่ของเรานั่นเอง โดยที่ดาบโล่นะครับสกิลสีแดงที่ผมแนะนำครับนั่นก็คือในส่วนของ Double Shock นะครับสกิล Double Shock เนี่ยมันเป็นสกิล passive ก็จริงไว้ทุกคน แต่มันเป็นสกิลที่เมื่อเราเสริมพลังโล่ stun ใส่ศัตรูนะครับมันจะทำให้เราใช้เอฟเฟกของ Double Shock ทันทีแบบอัตโนมัติ จะเป็นการสร้าง damage แก่เป้าหมาย และเป้าหมายที่โดนนะครับมันไม่ได้โดนเป้าหมายเดี่ยวเว้ยมันจะโดนเป้าหมายเนี่ยสูงสุดไม่เกิน สาม ตัวเรียกว่าง่ายๆครับเป็นเป้าหมายวงกว้าง เมื่อโดนเป้าหมายแล้วครับเป้าหมายที่โดน Double Shock นะครับตัวนั้นเนี่ยจะทำให้เราเนี่ยสามารถตีตัวนั้นแรงขึ้น เอาง่ายคือถ้าผมไปเจอกับดาบโล่และดาบโล่ใส่สกิล Double Shock ใส่ผมเนี่ยดาบโล่เนี่ยจะบวกความแม่นยำใส่กับผมเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก สิบ หน่วยครับทำให้เราโดนตีเนี่ยแรงขึ้นนะครับผมแล้วก็มีการ stun นะครับแล้วก็เลเวลการ stun เนี่ยจะอยู่ที่เลเวลตัวละครกันด้วยนะครับถือว่าเป็นสกิลที่ค่อนข้างโกง เอาไว้เล่น PvP ก็ได้ครับเอาแบบโดดไปใส่กลางวงอะไรอย่างเงี้ยถือว่าค่อนข้างโกงนะเพราะว่าตัวเกมเนี่ยเวลาโดนตีเนี่ยมันจะกระตุกนะครับต่อให้คุณเติมเยอะขนาดไหน แต่ถ้าโดนรุมเนี่ยจบได้เหมือนกันนะฮะสายอาชีพต่อมาครับผมนั่นก็คือในส่วนของจอมเวทนะครับสำหรับจอมเวทนะครับสกิลที่ผมแนะนำนะครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของ Blizzard Storm นะครับสกิลเนี้ยมันจะเป็น Active และหลายคนอาจจะสงสัยว่าเอ้ยพี่ก่อนหน้านี้น่ะพี่แนะนำในส่วนของสกิล Passive ส่วนใหญ่แต่ทำไมในส่วนนี้ถึงมาแนะนำในส่วนของ Active นะครับต้องบอกก่อนว่าสายอาชีพที่สกิล Active น่าสนใจจะเป็น Assassin แล้วก็จอมเวทเนาะโดยที่จอมเวทนะครับมันจะเป็น Blizzard Storm โดยที่จะทำให้เกิดพายุน้ำแข็งครับทำ damage ธาตุน้ำต่อเป้าหมายไอเนี้ยเหมาะสำหรับการเอาไปลงในส่วนของชั้นที่เป็น monster แพ้ทางธาตุนะครับจะทำให้เราสามารถทำ damage เนี่ยได้แรงยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับหรือว่าเพื่อนๆจะโฟกัสในส่วนของสกิล passive ก็ได้นะครับเพราะว่าในส่วนของสกิล passive เนี่ยมันจะเป็นสกิลสายสถานะผิดปกติซะมากกว่านะครับปิดกั้นการมองเห็น ไม่สามารถตรวจสอบพลังชีวิตนะครับและ mana ได้ อันนี้ถือว่าเป็นแบบสับสนป้องกันเนาะแล้วก็ Arcane Power นะครับที่จะเป็นบวกความเร็วในการร่ายนะครับเพิ่ม damage สกิลสำหรับใครที่อยากจะได้สาย buff ก็สามารถเลยตามนี้ แต่ผมรู้สึกว่าเอ้ยถ้าเราเลือก damage มาจะทำให้เราสามารถฟาร์ม monster ที่แพ้ทางธาตุน้ำได้ง่ายยิ่งขึ้นนั่นเอง ส่วนอาชีพสุดท้ายครับนั่นก็คือในส่วนของ Assassin ต้องบอกกับเพื่อนๆก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ชำนาญ Assassin ขนาดนั้น เพราะว่า Assassin เนี่ยจัดว่าเป็นอาชีพระดับ top ในสายของ PvP เลยนะครับ และสกิลส่วนใหญ่ครับมันจะเป็นสกิล Active นะครับเห็นไหมสกิล passive จะน้อยนะครับ แต่สกิล Active จะเยอะสำหรับสกิลที่ผมมองว่าน่าสนใจนะครับ นั่นจะเป็นในส่วนของ Vision of Assassin สกิลเนี้ยมันจะมีความแม่นยำสถานะผิดปกติเนี่ยบวก สิบเปอร์เซ็นต์ความต้านทานสถานะผิดปกติบวก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมแล้วก็มีความเสียหาย PvP นะครับเพิ่มขึ้นมี PvP ความแม่นยำบวก ห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ อันนี้ก็จะเป็นการสร้าง damage ใส่เป้าหมายที่มีเครื่องหมายนะครับ จะทำให้เราสามารถทำ damage ได้แรง ถ้าคุณคิดว่าคุณจะไป way ของการไล่ฆ่าเนี่ย ผมรู้สึกว่าสกิลเนี้ยค่อนข้างคุ้ม แต่ตอนนี้อาจจะต้องรอก่อนนะครับว่าระบบ PvP เนี่ยจะอัปเดตเข้ามาช่วงไหน แต่ถ้ารู้สึกว่าเอ้ยเรายังไม่รีบครับ คุณก็อาจจะไปเล่นในส่วนของ Passive Skill ก่อนได้ ซึ่งมันจะเป็นในส่วนของ Critical บวก สิบเปอร์เซ็นต์ครับ แล้วก็ damage เพิ่มเติมเมื่อติด Critical บวก สิบเปอร์เซ็นต์ทำให้เวลาเราฟาร์มเนี่ยมันจะฟาร์มได้ง่ายนั่นเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นความเห็นของผมนั่นเองสำหรับการเลือกใช้สกิลภายในเกม ก็หวังว่าใน part นี้จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะครับ เมื่อเราถึงเลเวล สี่สิบห้า แล้ว ก็ลองดูนะครับว่าสกิลที่เราใช้งานเนี่ยจะเป็นสกิลอะไร แล้วก็สกิลไหนจำเป็นสำหรับเรามากที่สุด ซึ่งในส่วนนี้ครับคุณดูสกิลสีฟ้าด้วยจะดีมากๆครับ เพราะว่าเวลาเลือกใช้ในส่วนของสกิลสีแดงเนี่ยมันก็จะเกิดประโยชน์สูงสุดนั่นเองสำหรับวันนี้คงมีเพียงเท่านี้ครับ ผิดพลาดประการใดขอกราบประทานอภัยกันด้วย และถ้าเพื่อนชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันไปด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่ใน part ต่อไป บ๊ายบาย สวัสดีครับ